เรื่องเรือ
เรือคันแดงแรงเลย
อุ้ยเอาลงโอ้ดูดึงโอ้ดูดึงโอ้นั่นโอ้อย่างแรงเลย อุ้ย ดูเดินไปทางนู้นนะเดินไปทางนู้น อยู่ปะ แรงปะ แรงไหม โอ้ไม่อีก ตักให้ มา โอ้คนนี้ใส่สวยเลย
ดูที่รถคันนั้นที่รถคันนั้น
คันไหน
คันที่สองนั้นเร็ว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 
โอ้โหอย่างแรงเลย
โอ้
นั่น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  นั่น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  โอ้ยังไม่ตายนะครับสู้ชีวิตมากเลย ไม่ก็อยู่ ทักทายเร็วมาก อยู่นะ โอ้
อยู่ไหม
น่าจะอยู่อ่ะ อยู่ โอ้ นะครับ ยังไม่ทันได้เปิดกล้องเลยครับมาแล้วครับตะเพียนไซส์ยักษ์ โอ้
อื
อย่างเร็วเลยเพิ่งลงคัน
ม
โอ้
โอ้
สุดยอดนี่ ก็ถือโอกาสนี้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel น้าปลาหมึกคนอีสาน Fishing Channel ครับผมความสุขอยู่ที่หมายและปลายคัน เช้านี้เราอยู่กันที่คลองสนามพลีนะครับ ลงคันได้คัน3คันครับผมมาเลยครับตะเพียนไซส์สวย อ้วนอุดปูดเลยครับผมตะเพียนตัวแรกโอ้ ทักทายอย่างเร็วครับ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อนะครับขอน้าปลาหมึกลงคันก่อน <laughs> เพิ่งลงได้3คันครับกำลังปั้นคันที่4ปั้นเหยื่อคันที่4เอาเลยครับผม มาแล้วเอาเลยว่าสัตว์ว้าเพิ่นว่า สุดยอดสุดยอด ครับผม ก็เป็นเหยื่อสูตรของน้าปลาหมึกเช่นเคยครับตะกร้อวันนี้ก็เป็น ตะกร้อรีเวทขนาด3เซนครึ่ง ตาเบ็ดธรรมดาเบอร์7นะครับชุดนี้แหละครับที่น้าปลาหมึกงัดชะโด12กิโล ก็ปั้นชุดแรกปั้นเหยื่อใหญ่นิดนึงครับ ปั้นซะสักใหญ่กว่าไข่ไก่สักเล็ก เล็กน้อยนะครับผม เพื่อที่เราจะได้ถมเหยื่อชุดแรกให้เหยื่อมันฟุ้งนะครับนะ ครับผมตามชมตามเชียร์ครับลงไป ทั้งหมด7คันนะครับ
เรืออย่างแรงเลย
อู้อู้
เร็ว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 
อู้อู้อู้ โอ้ คันที่ตีไปเมื่อกี้นี่เอง ขอที่ตักเลย โอ้ อย่างแรกเลยเนาะ เป็นโฟมรุดเลย โอเคครับนะตอนนี้ก็ลงคันเสร็จสับเรียบร้อยครับทั้งหมด7คันนะครับเป็น8ฟุต2คัน ไม่ใช่อีกแล้วสมองอีก <laughs> เอาไหมครับเอาไหมเป็น8ฟุต6คันแล้วก็7ฟุต1คันนะครับ
ตอนนี้7 โมงแล้ว
7 โมงตรง สวยเลยพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม อากาศวันนี้หนาวเย็นนะครับลมแรง อากาศเย็นจิ๊บเลยครับผม แต่เราโดนทักทายไป3รอบแล้วครับ ได้1เม็ดโฟมหาย2 <laughs> เสียงเรือ
อยู่ที่คันแดงแรงเลย
โอ้ยเอาลงโอ้ดูดึงดึงโอ้ดึงดึงโอ้นั่นโอ้อย่างแรงเลย นี่ นู่นเดินไปทางนู้นนะเดินไปทางนู้น อยู่วะ แรงบ่ แรงไหม มาพี่ ตักให้ โอ้ปลาใหญ่
ตอนนี้ใหญ่เหรอ ที่ตักอยู่ข้างหลังพี่อ่ะ อุ้ย
สำเร็จแล้ว ดีหน่อยจ้า พันกันยุ่งเหยิงเลยครับพ่อผมตีไปฝั่งนู้นครับผมปลานิลตัวแรก ของวันนี้
นู่น อยู่ไหม
โอ้โหหมุนมาเลย หมุนมาเลย
หมุนติ้วๆเลยใช่ไหม
ยกขึ้นหน่อยน้ำบกว่าโอ้โห
โอ้
ใส่ดีใส่ดันโลครับผม ใส่ดันโลครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยว ใส่ดันโล
เอามาใกล้ๆ
ใส่ดันโล นั่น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  นั่นนั่นนั่น โอ้ยังไม่ตายนะครับสู้ชีวิตมากเลย ครับผม นี่ โดนน่าจะโดนชะโดหรือโดนอะไรกัดมาครับนะ ขาดครึ่งเลยแต่น้องยังไม่
ปลาไม่กินคนก็นอนหรอก ปลาดึงอย่างแรงเลยค่ะโอ้มีประคันท้องเลย
แรงไหม อยู่ไหม อยู่ ไอ้คลิปนี้ครับ เลย
ไหนอะ อยู่ไหม
นี่แต่วัน นี้กลัวจะเป็นตัวนั้นน่ะเลย
ตัวนั้นเหรอ
โอ้ยว่า
ตัวนั้น
นั่น
หลอกเราทำไม ฉันไม่ต้องการเธอเธอมาทำไม
ไอ้นี่ เสียดาย
สบายเถอะเนาะ
หมายนี้เด็ดจริงๆครับ ให้ดูสภาพหมายครับตอนนี้
ทำไมไม่เอามาแต่เช้าเนี่ย
ให้ดูสภาพหมายนะครับ หมายอย่างจ้าบครับผมนี่ โอ้ มาเร็วมาเร็ว แล้วครับแล้วครับ กินเลยดี นี่ ผมแห้งเลยครับ โอ้โหนี่ครับผมปลานิ่ครับ โอ้ปลานิ่ตัวใหญ่เลยลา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  โอ้กินเบาๆนึงปลานิ่ตัวใหญ่โอ้โห โอ้ หยุดไปแล้ว โอ้เริ่มร่มเงียบเริ่มมากแล้วครับจะได้แค่ปลาไหมหนึ่งกินไป กินเบาๆ ระวังจะไปครับเด็ก โอเค คันแดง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  เข่ารัวๆครับเข่ารัวๆ เป็นไง เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนู่น เดี๋ยวมาตี โอ้โหวิ่งเลยปะนี่ปะนี่ ใส่งามสำนัก ไม่หน่อยหรอ ใส่กำลังกินเลยนี่ มาอีกแล้วใส่สวยๆครับพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
ผ้า เอ้ย น้ำปลาหมึก
ใช้ถือ
เฮ้ยขันไหน
คันใหญ่ วิ่ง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  โอ้ยโอ้ย เอาที่ตักไปใส่ล่ะ
นู่นนู่นนู่น โอ้ปะนี่ปะนี่สวยเลย ระวังลมระวังลม เข้าปากเข้าปากเล่นเลยเห็นป่ะ มาจนได้เลื่อนเลื่อนเลื่อน ที่สุดเราก็สำเร็จได้จนได้นางฟ้า ตามหานางฟ้าตั้งแต่เช้า เจอตั้งแต่เด็ก ตอนนี้มาแล้วนางฟ้า นางฟ้าแน่นอนครับผม ไซส์กำลังสวยเลย ติดตามตัวต่อไปครับผม คนไปถ่ายรูป คือว่าให้สายสือเนี่ย
เออ
นะครับปลานิลตัวที่ขาดครึ่งตอนเนี้ย ตอนนั้น 11 โมงนะ 10 โมงกว่าตอนนี้จะบ่าย 3แล้วครับบ่าย 2 ครึ่ง ยังไม่ตายครับผม โอ้เขาทนมากเลย ซูมให้นาได้ดูหน่อย โอ้ สุดยอดครับผม ความอดทนของเขา เดี๋ยวนะไปเรียกไปถ่ายให้ดูใกล้ๆระวังลื่นล้มด้วยนะ ครับผมเห็นไหมครับ เขายังอยู่นะครับเขายังสู้อยู่ครับผ่านมา 10 โมงครึ่ง 11 โมงครึ่ง 12 ครึ่ง 13 ครึ่ง 14 ครึ่งผ่านมา4 ชั่วโมงครับผม โอ้โห สู้ชีวิตจริงๆครับผม
ไปดูสภาพน้ำ ตรงไหนบน มือที่มาคันนั้นที่มาคันนั้น
คันไหน
คันที่สองนั่นเร็ว
โอ้โหยังแรงเลย
โอ้โอ้ อยู่ไหม
หัวใจจะวาย
<laughs> เธอหลอกฉัน3 รอบแล้วนะวันนี้
น่าจะเป็นเวลาเหมาะสมแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 15:45 น.ลงคันตั้งแต่ 7 โมง แต่อย่างที่เห็นแล้วครับวันนี้ สภาพลมครับผมอากาศเย็น เยียบเลย ก็ถือซะว่าพาน้าปลาเล็กมาพักผ่อนวันนี้น้าปลาเล็กก็ได้นอนไป2 ชั่วโมง <laughs> นอนจากที่ไม่เคยได้นอนวันและนอนเวนเลยเถอะ น้าปลาหมึกพาลุยแต่หมาย ทีแรกก็นึกว่า จะเบื่อนะครับทุกวันนี้ โอ้มันแย่งวัดเลยครับผม <laughs> ไม่เป็นไรครับความสุขอยู่ที่หมายและปลายคันแล้วเรามาสรุปแต้มกันครับผม ในวันที่ ลมแรง ก็มีนะลงเฟซบุ๊กว่าหมายเนี่ย ปลายี่สกเข้าครับ เดี๋ยวน้าปลาหมึกจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์ของน้าปลาหมึกนะครับ ถ้าวันนี้ไม่มีลมผมว่ากินจัดแน่นอนครับ เสียดาย ก็อยู่เลยจากหมายบ้านล้างที่น้าปลาหมึกเคยลงมาขึ้นมาฝั่งนี้อีกฝั่งนู้นก็จะเป็นซอย12ฝั่งนาคาเด้น แล้วก็หมายเนี้ยเมื่อปีที่แล้วน้าปลาหมึกเคยมาลงครับแป๊บเดียวก็ได้หลายแต้มอยู่ นี่ปีนี้ครั้งแรกที่มาลง คลองสนามพีนะครับเป็นครั้งแรกของปีนี้ ก็ พอได้ ผลครับเดี๋ยวมาดูครับแต่ปลานิลไซส์สวยนะครับผม มีคนลงว่าได้ยี่สกนะปลาหมึกก็ว่าจะมาล่ายี่สกซะหน่อย ไม่เข้าครับยี่สกวันนี้ นี่ ในวันที่ลมแรง โทรถามไปหลายเจ้าเขาบอกแห้ว <laughs> นะปลาหมึกไม่แห้วนะครับ นี่ครับผม
มัน อืม
ไซส์สวย ก็จะไปให้น้องสาวทำ เมี่ยงปลานะครับผม เมี่ยงปลานึ่งไซส์สวยๆเลยครับปลานิลไซส์สวยๆ3แต้มกับไซส์ทอดกรอบ2แต้มแล้วก็ตะเพียน2ครับผม กินห่างครับแต่กินแต่ละทีไซส์สวย ก็อย่าลืม ดูแลความสะอาดหมายกันด้วยนะครับขยะเอามาก็เอากลับนะครับผม น้าปลาหมึกก็เก็บของน้าปลาหมึกกลับนะครับแต่ของนานาก็มีเยอะอยู่ ก็เคลียร์ให้ไม่ไหว หมายนี้น่าจะอีกไม่นานเขาก็น่าจะถมที่ทำเป็นสวนกล้วยเหมือนตรงข้ามมัน <laughs> ก็ถ้าจะเข้าก็จะเข้าข้ามสะพานมาจะจอดรถยากนิดนึง แต่ตอนนี้ยังจอดรถได้อยู่คันหนึ่งครับ เดี๋ยวปักหมุดให้ครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้น้าปลาหมึกน้าปลาเล็ก ได้ทำคลิปให้นานาได้ชมกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีหน่อยนะปลาเล็ก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ อันนั้นมันลอยมาเนี่ย
ขอนไม้
ลอยไหมอ๋อมันร้องว่าไงนะเพลงนี้
โดดเดี่ยว
โดดเดี่ยวเดียวได้ในลำคลองน้ำนองไหลน้องลองไหลมาโอ้จะเพลงเขาดีๆมาทำเพลงก็เสียหมด <laughs> โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเลลมพัดลมเพลอยมาไกล เป็นแค่ค้อนไม้ไม่มีทิศทาง พอเหอะพอเหอะแล้วเพลงก็เสีย